แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นิทรรศการกัญชากัน ผมร่วมอยู่ในเฟรมได้เลยนะคะ กัญชากัญชงก็ดีที่ศรีสะเกษ เฮ้
นะคะ ตัวหนึ่งที่ขายดีของที่ร้านคือจะเป็น ผสมกัญชาค่ะ ตัวนี้มันจะมีสัดส่วนที่ทำให้แล้วทานแล้วจะคลายเครียดนะคะ ไม่ได้ทำให้มึน
โรงพยาบาลขุนหาญ
กัญชาค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเค้กกัญชานะคะ ทดลอง
ชิมได้ครับ
หอมกลมกล่อม หอม
มีกลิ่นกัญชาไหมครับ
อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนหอมหอม
เห็นแล้วอารมณ์ดีหัวเราะ
แล้วอารมณ์ดี คลายเครียด
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นแรก
เป็นยังไงครับ
รู้สึกนุ่มชุ่มชื้นมากเลยค่ะ โลชั่นหอมแดงศรีสะเกษนะคะทำจากผลิตภัณฑ์หอมแดงของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ให้ไปลองเลย ว่าให้ไปลอง
กัญชากัญชงก็ดีที่ศรีสะเกษนะคะผม
ในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษเราก็รับนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ในเรื่องของการส่งเสริมนะฮะเพราะว่ากัญชาเนี่ยถือว่าเอามาดำเนินการเป็นกัญชาทางการแพทย์เพราะว่ากัญชาเนี่ยมีฤทธิ์ในการที่จะ รักษาโรคในหลายๆโรคได้ไม่ว่าจะเป็นโรคปวดเมื่อยโรคเส้นแก้ท้องอืดมะเร็งระยะสุดท้ายไมเกรนอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นในส่วนของศรีสะเกษเรามีดำเนินการตามนโยบายตั้งแต่ต้นน้ำมีการผลิต เรามีอำเภอสองอำเภอผลิตอยู่ตอนนี้สามแห่งคือที่อำเภอเมืองจันทร์กับอำเภออุทุมพรพิสัยส่วนกัญชงเนี่ยมีปลูกอยู่เก้าอำเภอสิบหกแห่งนะครับแล้วก็ในส่วนของคลินิกกัญชาตอนนี้เนี่ยเรามีบริการทั้งให้คำปรึกษาและให้การรักษาวินิจฉัยและจำหน่ายจ่ายจ่ายยาหรือผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็แผนโบราณแผนปัจจุบันเช่นสาร ที เอช ซี ซี บี ดี พวกนี้นะฮะส่วน โบราณเนี่ยแผนแพทย์แผนไทยก็จะเป็นสูตรสุขไสยาสน์นะครับทำทำทลายพระสุเมรุแบบนี้นะครับในการที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมรักษาโรค ในส่วนของเชิงเศรษฐกิจก็คือตอนนี้เนี่ยในกฎหมายระบุเอาไว้ว่าใบ ก้านกิ่งรากลำต้นเนี่ยไม่ได้เป็นยาเสพติดสามารถเอามาทำอย่างอื่นโดยเฉพาะทางเชิงเศรษฐกิจทั้งเป็นเอามาผลิตเป็นสมุนไพรเออเอามาผลิตเป็นเวชสำอาง น้ำหอมหรือ ยานวดอะไรทั้งหลายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอามาปรุงแต่งเป็นเมนูอาหารอย่างวันนี้เราสาธิตเมนูกาแฟกัญชาหรืออาจจะมีขนมเค้กกัญชานะครับซึ่งอนาคตเนี่ย ผู้ประกอบการสามารถที่จะเอาสูตรของกัญชาที่ไม่ได้เป็นสารเสพติดเนี่ยมาอยู่ในเมนูของอาหารได้นะครับ